รายละเอียด สินเชื่อแคปปิตอล จำกัดมหาชน น่าสนใจไหม มีรายละเอียดอย่างไร พร้อมกันหรือยัง ไปลองรับฟังกันครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องชายอิงหญิงยุ้ย วันนี้เราจะมารีวิว เมืองไทยแคปปิตอลผู้นำบริการด้านสินเชื่อกันนะครับ ว่าน่าสนใจไหม มีบริการด้านไหน ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ก่อนไปรับชมก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องชายอิงหญิงยุ้ยกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะครับสำหรับเมืองไทยแคปปิตอลนะครับ เป็นบริการสินเชื่อให้กู้ทะเบียนรถทุกชนิด โฉนดที่ดิน คอนโด เช่าซื้อรถใหม่ สินเชื่อบุคคล สินเชื่อนาโน และสินเชื่อแบบ เลเทอร์ ซื้อก่อนผ่อนที่หลัง อนุมัติง่าย ดอกเบี้ยต่ำ ไม่มีค่าใช้จ่ายจุกจิก รับเงินสดเต็มจำนวน และเราก็สามารถเลือกสินเชื่อที่ใช้ที่ต้องการได้หลายรูปแบบ เช่น สินเชื่อทะเบียนรถจักรยานยนต์ รถยนต์ทุกประเภท สินเชื่อทะเบียนรถเพื่อการเกษตร สินเชื่อโฉนดที่ดิน บ้าน คอนโด สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ สินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ แต่วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างสินเชื่อทะเบียนรถจักรยานยนต์กันนะครับสำหรับสินเชื่อตัวนี้รถช่วยคุณได้หากกำลังมองหาแหล่งเงินกู้ฉุกเฉิน เพียงมีรถและเล่มจดทะเบียน ก็สามารถนำมายื่นขอสินเชื่อได้ แถมมีรถกลับมาใช้งานได้ปกติ
มันของพ่อมันเอาแล้วแก
สำหรับจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะครับ อนุมัติไวภายใน 20 นาที
กินเขาเอาอะไรให้กินนะตอนเย็นอ่ะ
ไม่โอนเล่มทะเบียน รับเงินสดเต็มจำนวน และที่สำคัญไม่ใช้คนค้ำแม้แต่คนเดียว ต่อไปเรามาพูดถึง
นอนนิ่งกันน่ะไม่ลุกนั่งกันน่ะ
เอกสารการใช้บริการกันนะครับ
ลุกนั่งไง
1. บัตรประชาชน 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. สมุดคู่มือทะเบียนรถ
ก๊อฟกลับตอนไหนอ่ะ
4. รถจักรยานยนต์ที่จะนำมากู้
ไอ้อ้วนมามั้อ้วนน้องภูมิอ่ะ
และก็มีคุณสมบัติอีก 4 ข้อที่จะยื่นกู้
ไปกับเพื่อน
ได้แก่
ก็มาคนเดียวไง
1. บุคคลธรรมดาอายุ
ไม่ต้องกลับ ตามองไม่เห็น
20-70 ปี
แยกมา
2. เล่มทะเบียนรถไม่ติดผ่อนกับสถาบันใด
บอกมันแล้วให้มันนอนเข้าอ่ะ แล้วหนูลองโทรเข้าพ่อก่อน
3. ผู้กู้ถือกรรมสิทธิ์ในหลักประกันตามระยะเวลาที่บริษัทกำหนด
จ้ะ
4. รถต้องมีอายุไม่เกิน 18 ปี และก็มีหมายเหตุการพิจารณาสินเชื่อ เงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทกำหนด สำหรับข้อนี้ ผมก็ขอแนะนำให้ผู้ที่ต้องการกู้ ควรศึกษารายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจนะครับ ต่อไปเรามาดูอัตราดอกเบี้ยกันบ้างนะครับ
เดี๋ยวหนูลองโทรดูไหมพี่ก็ให้เขาโพสต์สไลด์รับแล้ว
อันนี้ผมจะเอายอดเงินแบบไม่มีเศษ และลองคำนวณ ให้ในหลายๆจำนวนเงิน เรามาดูยอดเงินที่ 5,000 บาทกันก่อนนะครับ ยอดเงินที่ 5,000 บาท ระยะเวลาการส่ง 12 เดือน เราจะส่งต่อเดือนอยู่ที่ 454 บาท และจะมีจำนวนดอกเบี้ย 37 บาทต่อเดือน เราลองขยายเวลาเป็น 24 เดือน เราก็จะส่งอยู่ที่ 246 บาทต่อเดือน และดอกเบี้ย 38 บาทต่อเดือน
อ้าวเป็นแล้ว
ยอดที่กล่าวมาเป็นเพียงแค่ตัวอย่างข้างต้น
เดี๋ยวจะหาเน็ตสมัครให้นะ
ผู้ยื่นกู้ควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ
เออให้พี่ก๊อฟสอนด้วย
และดอกเบี้ย ค่าปรับ
มัน
ค่าธรรมเนียม
เลยไม่ต้อง ดูได้เป็นเดือน
จะมีอัตราอยู่ที่
บอกพี่ก๊อฟด้วยว่าของพ่ออ่ะ บอกพี่ก๊อฟด้วยว่าของพ่อ
14.98% ถึง 24% ต่อปี แต่ถ้าท่านค้างชำระนานจนเกินไป ทางบริษัทจะมีค่าติดตามทวงถามนะครับ ค่าติดตามทวงถาม 50 บาทต่อรอบการ ทวงในแต่ละครั้ง เป็นอย่างไงกันบ้างครับสำหรับสินเชื่อเงินกู้ ของเมืองไทยแคปิตอล สำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้มีเจตนา
เดี๋ยววาง
ให้ท่านไปกู้สินเชื่อ แค่มีความประสงค์ที่จะหาข้อมูลคร่าวๆ ให้สำหรับผู้ที่ต้องการใช้เงิน
เติมเป็นวัน
ที่เร่งด่วน และจำเป็นจริงๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้
ได้
ถ้าต้องการรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสินเชื่อ หรือข้อมูลอะไรที่แนะนำ กันมาได้นะครับ ก่อนจากกันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ